ผูกคอพระราชทานลูกเสือชาวบ้าน ทั้งหมดมือลง ทั้งหมดตรงวันทยาหัตถ์เคารพ ทั้งหมดมือลง แยกแถวได้พี่น้องลูกเสือชาวบ้าน ทางชมรมลูกเสือชาวบ้านอำเภอพาน ก็ได้มีพิธีจัดการคืนมอบผ้าผูกคอลูกเสือชาวบ้านแก่ทายาท ลูกเสือชาวบ้านไทย ศูนย์น้ำใจสุรากัน สีดำที่ครำหม่นเตือนทุกคนสมานฉันท์ เลือดหมูคือเลือดบันสละที่เป็นชาติพลี สีเหลืองหมายถึงศาสตร์เชิดชูชาติให้ผ่องสีน้ำเงินวงจักรีเทิดทูนอยู่คู่แผ่นดิน สายโซ่เหมือนสายจิตร้อยชีวิตดังผาหินเหนือใต้ทั่วแผ่นดินสมานรักสมัครมั่น สร้างรักสามัคคีร่วมไมตรีหนึ่งเดียวกันผูกมิตรผูกสัมพันธ์ไม่เลือกว่าภาษาไหน ต่างศาสตร์ต่างชาติเชื้อเป็นลูกเสือชาวบ้านไทยล้อมจิตล้อมดวงใจถวายองค์พระทรงธรรม ขอให้พี่น้องเสียงทั้งหมดตรง นิ่ง และ ลำดับต่อไป ดิฉันก็ขอได้รับเกียรติจากทุกท่านที่อยู่ณฌาปนสถานแห่งนี้ ขอความกรุณาทุกท่านอยู่ในความสงบ พิธีการคืนมอบผ้าผูกคอลูกเสือชาวบ้าน เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์และทรงเกียรติ ให้แก่ผู้วายชน ที่เป็นลูกเสือชาวบ้าน พี่น้องลูกเสือทุกท่านหากท่านมีวิทยุสื่อสารหรือมือถือกรุณาปิดให้ใช้ระบบสั่นเท่านั้นในขณะทำพิธีกรุณาอยู่ในความสงบ ลำดับต่อไป เพื่อให้พิธีการเป็นไปตามขั้นตอน ดิฉันขอมอบหมายหน้าที่ให้กับพี่น้องลูกเสือทั้งสามท่าน ได้แก่ คุณสนั่นกันจินะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ก้าวออกมาหนึ่งก้าว ผู้ถือสัพพทนคุณบุญทากันจินะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ก้าวออกมาเลยค่ะ ผู้ถือพานดอกไม้จันทร์ คุณรุ่งรัตน์มณีเล็ก ทั้งสามท่านมายืนตรงปลายแถวก่อน ทั้งสามท่านหยุดตรง วันทยาหัตถ์ มือลง พ่อหลวงสนั่นเอื้อมไปหยิบพานผ้าผูกคอ ผู้ช่วยบุญทาเอื้อมไปรับสัพพทนได้เลยค่ะ สัพพทนหยิบด้านด้านข้างบนได้ คุณรุ่งรัตน์มณีเล็กเอื้อมเอาพานดอกไม้จันทร์ ให้พร้อมกันก่อน เมื่อพร้อมแล้วทั้งสามท่านกลับหลังหัน เดินมาเลยค่ะ หมดหยุด กลับหลังหัน ลำดับต่อไป เรียนเชิญ พ่อกำนันวิรัตพรหมตัน เป็นผู้อัญเชิญผ้าผูกคอพระราชทานลูกเสือชาวบ้านขึ้นสู่บริเวณเมรุที่ได้จัดตั้งพานตั้งไว้ เรียนเชิญพ่อกำนัน วิรัตพรหมตัน พี่น้องเสียงหมดตรงวันทยาหัตถ์ พี่น้องลูกเสือยังไม่เอามือลงจนกว่าพ่อกำนันวิรัตจะกลับเข้ามาเข้าแถว พี่น้องลูกเสือทั้งหมดมือลง ทายาท คือคุณสุวิทย์รัตนพฤกษ์ ที่วางพานผ้าผูกคอ พระราชทานของลูกเสือชาวบ้าน ผ้าผูกคอพระราชทานลูกเสือ เป็นของสูงและศักดิ์สิทธิ์ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าพระราชทานให้กับพี่น้องลูกเสือที่ได้ผ่านการอบรม สี่คืนห้าวัน พ่อน้อยทองรัตนพฤกษ์เป็นลูกเสือชาวบ้านที่มีอุดมการณ์ ได้รับการอบรมสี่คืนห้าวัน เมื่อพ่อน้อยทองรัตนพฤกษ์ได้เสียชีวิต ทางชมรมลูกเสือชาวบ้านอำเภอพาน และลูกหลานญาติพี่น้องตลอดจนผู้นำ ในท้องที่ท้องถิ่น ได้กระทำการพิธีคืนมอบผ้าผูกคอพระราชทาน ให้แก่ทายาท ขอให้ทุกท่านที่เป็นลูกเสือชาวบ้าน จงตระหนักว่า ท่านจงภูมิใจ ในการที่ท่านได้รับ ของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และขอให้ท่าน จงสำนึกได้เสมอว่า เราเป็นลูกพ่อเดียวกันแม่เดียวกัน คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขอให้ทุกท่าน อย่าได้ลืมคำที่ท่านได้ตั้งคำปฏิญาณไว้ว่า ท่านจะรัก ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองท่านจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ สาม ท่านจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือดังที่ท่านได้รับ ผ่านการอบรม เป็นลูกเสือชาวบ้าน จงภูมิใจในผ้าผูกคอพระราชทานผืนนี้ ไม่ว่า หมู่บ้านชุมชน ตำบลของท่านมีกิจการงานใดเกี่ยวกับกิจการของลูกเสือชาวบ้าน จงสวมผ้าผูกคอพระราชทานลูกเสือชาวบ้านนี้ทุกครั้ง บางคนตั้งแต่เกิดจนตายสิ่งของพระราชทานสิ่งนี้ ยังมิเคยได้รับเพราะฉะนั้น ท่านจงภูมิใจที่ท่านได้เป็นลูกเสือชาวบ้านในพระบรมราชานุเคราะห์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อไปเป็นการลำดับต่อไป เนื่องด้วยพ่อน้อยทอนเป็นลูกเสือชาวบ้านในการชมรมของตำบลสันมะเค็ด จะมีการมอบเงิน โดยพ่อหนานบุญมาแก้ววงที่ปรึกษาชมรมลูกเสือชาวบ้านตำบลสันมะเค็ดจะเป็นผู้มอบ ขอเชิญตัวแทนจากทายาทหนึ่งท่านมารับมอบเงิน จากชมรมค่ะ พ่อหนานบุญทาแก้ววงจะเป็นผู้มอบให้กับทายาท ค่ะลำดับต่อไปจากชมรมลูกเสือชาวบ้านอำเภอพาน ได้มอบเงิน ให้กับทายาทเช่นกันโดยคุณอภิญชยาแสนขัดประธานเหรัญญิกชมรมลูกเสือชาวบ้านอำเภอพาน ค่ะเนื่องด้วยพ่อน้อยทอนเป็นผู้มี วัยวุฒิอันสูงส่งนะคะอายุ แปดสิบเอ็ด ปี จะมีลูกหลานที่ยังอาลัยอาวรณ์ท่านจะได้มาอ่านประวัติของพ่อน้อยทอนรัตนพฤกษ์โดยเด็กหญิงชยาวีรัตนพฤกษ์จะเป็นผู้อ่านประวัติของพ่อน้อยทอนค่ะ
นมัสการพระเดชพระคุณเจ้าและกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ รัตนพฤกษ์เป็นบุตรคนที่สองของหลวงปู่เสาแม่สาย รัตนพฤกษ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ตรงกับวันพฤหัสบดี มีพี่น้องร่วมสายโลหิตเดียวกันสี่คน ได้แก่ คนที่หนึ่ง ย่ามุก มูลเทศ ปัจจุบันมีชีวิตอยู่ คนที่สอง ปู่ทรรัตนพฤกษ์ เจ้าของประวัติ คนที่สาม ย่าแสงเชื้อเมืองพาน ปัจจุบันมีชีวิตอยู่ คนที่สี่ ปู่โจดรัตนพฤกษ์ ปัจจุบันมีชีวิตอยู่ ปู่ทรรัตนพฤกษ์ได้สมรสกับย่าจันนวลพรหมตัน มีบุตรด้วยกันสามคน บุตรคนที่หนึ่งคือ นายพริศรัตนพฤกษ์ ปัจจุบันทำงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเทิง ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเทิง บุตรคนที่สองคือนายสุวิทย์รัตนพฤกษ์ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงแรมลากูน่าบันยันทรี ภูเก็ต ฝ่ายช่างบำรุง บุตรคนที่สาม นางสาวนลินรัตนพฤกษ์ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สำนักงานศุลกากรตรวจสินค้า ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ กรมศุลกากร ตำแหน่งนักวิชาการศุลกากรชำนาญการ ปู่ทรรัตนพฤกษ์เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ เป็นผู้มีจิตใจอบอ้อมอารี ช่วยเหลือสังคมในทุกๆด้าน เป็นที่รักใคร่แก่ผู้ใกล้ชิดและบุคคลทั่วไป ขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เป็นอย่างสูงขอบคุณค่ะ
การจากไปของท่านอย่างไม่มีวันกลับ และขอให้ครอบครัวและขอให้ดวงวิญญาณของท่านซึ่งเป็น ที่รัก ของครอบครัวท่านซึ่งท่านได้จากของพวกเราไป พ่อและครอบครัวลูกหลานตลอดจนถึงเพื่อนๆผู้ร่วมอุดมการณ์ ขอให้ดวงวิญญาณของท่านจงแจ่มใสและปราโมทย์อย่าได้หม่นหมองด้วยโศกาอาดูรแต่ประการใดแม้เรือนร่างของท่านจะลับหายแต่เกียรติศักดิ์แห่งการเสียสละของท่าน จะยังติดตรึงอยู่ที่ทายาทและจารึกอยู่ในใจของพวกเราโดยไม่มีวันลืม พี่น้องลูกเสือทั้งหมดพนมมือ กรุณากล่าวตามข้าพเจ้า สังขาราสัสตานัตถิ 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 สังขารทั้งหลายคือสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เที่ยงยั่งยืนไม่มี กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันติจโตสังอสันติจโตสังอโหสิกรรมโหตุ กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ล่วงเกิน พ่อน้อยทอนรัตนพฤกษ์ ขอจงอโหสิให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด อนิจจังมัตตกังชาเปมิ ทุกขังมัตตกังชาเปมิ อนัตตามัตตกังชาเปมิหัง เอามือลง ในวาระสุดท้ายขอได้รับเกียรติทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ได้โปรดยืนขึ้น เพื่อเราที่จะได้ร่วมไว้อาลัย ท่านประธานลงมาได้เลยค่ะพี่น้องลูกเสือยังนั่งมือลงจนกว่าท่านประธานจะลงจากบริเวณเมรุ ทั้งหมดมือลง ลำดับต่อไปเชิญพี่น้องลูกเสือขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์ เดินเป็นแถวไปก่อนนะคะ วิทยากรกระทำการพิธีคืนมอบผ้าผูกคอพระราชทานแก่ทายาท ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์และทรงเกียรติแห่งนี้ กราบขอบคุณค่ะ ขอทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพ
เออมาไว้การได้ลูกอ่ะ มาไว้การ เป็นยังเป็นยังเป็นยัง สติ๊กเกอร์กับไว้การ